ใจ สารสกัดธรรมชาติจากใบบัวบกได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีสรรพคุณช่วยในการสมานแผลที่ดีเยี่ยม คุณรู้หรือไม่ว่างานวิจัยด้านการรักษาแผลจำนวนมาก ก็พบสารสกัดจากใบบัวบกด้วยเช่นกัน หากใส่ใบบัวบกเป็นส่วนประกอบในปริมาณมากจะถือเป็นผลิตภัณฑ์ยา แต่หากใส่ลงไปปริมาณเล็กน้อยก็จะกลายเป็นเครื่องสำอางดีๆนั่นเอง ดูเหมือนว่าปริมาณสารสกัดจากใบบัวบกในเครื่องสำอางที่ขายอยู่ทั่วไปมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ตอนนี้เครื่องสำอางที่มีสารสกัดหลักจากใบบัวบกได้เกิดขึ้นแล้ว เดอร์มาเรียลซิกาผลิตภัณฑ์สกินแคร์โฉมใหม่ เดอร์มาเรียลซิกาใช้วิธีการสกัดแบบธรรมชาติ เพียงแค่หยดเดียวก็ช่วยลดการอักเสบ และยังเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ส่วนประกอบทั้งหมดของสกินแคร์ก็สกัดมาจากธรรมชาติ จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิวบอบบางแพ้ง่าย